สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะก็มาพบกับอาจารย์แอตักศิลาค่ะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่9ตุลาคมพศ2500 63นะคะก็มาพบกับดาวเด่นประจำวัน6ดวงเช่นเดิมนะคะก็ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์ของอาจารย์นะคะสามารถแอดไลน์มาตามไอดีข้างล่างนี้แจ้งกับทีมงานค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยนะคะก็จะนำท่านไปพบกับดาวเด่นประจำวัน6ดวงของอาจารย์ท่านอื่นอีกด้วยนะคะซึ่งดาวเด่น6ดวงนี้นะคะอาจารย์ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์เจ้าของสถาบันของเรานั่น ท่านใดที่อยากจะเข้ามาเรียนโหราศาสตร์เบื้องต้นหรือหลักวิชากชารวิชาอื่นนะคะสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เช่นกันค่ะก็ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะต่อยอดบุญร่วมกันนะคะาาทางสถาบันค่ะได้เป็นเจ้าภาพนะคะทอดกระถินที่วัดบ้านพลาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่18ตุลาคมนี้นะคะก็สามารถ แอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะคะสามารถต่อยอดบุญร่วมกันได้นะคะก็บอกบุญกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะก็มาพบกับดาวเด่น6ดวงเช่นเดิมค่ะวันนี้ดาวเด่นดวงแรกนะคะคือดาว3ค่ะดาวสาหรือดาวอังคารนะคะอยู่ในตําแหน่งสมโนแห่งเริกและยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวังลูกที่9มีดาว5หรือดาวพฤหัสสบดีนะคะเป็นเจ้านวังและยังได้นวังปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวที่2ประจำวันนี้ค่ะคือดาวหนะคะดาวหหรือดาวพระฤหัสบดีนะคะอยู่ในตำแหน่งมหาธนูแห่งเริกและยังเป็นเกษตรเกาะอยู่ณวางลูกที่8มีดาวสหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะดาวเด่นตัวที่3ดาว7ดนะคะดาว7หรือดาวเสาอยู่ในตำแหน่งมหาธนูแห่งเริก เกาะอยู่นวังลูกที่8ดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวังและยังได้นวังปู่เอกค่ะดาวเด่นตัวที่4ค่ะคือดาวหนึ่งดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์ค่ะอยู่ในตําแหน่งภูมิปาโูแห่งฤกิกและยังเป็นมหาเกษตรเกาะอยู่นวังลูกที่7มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวังและยังได้นวังปู่เอกค่ะดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวสองค่ะ ดาวสองนะคะหรือดาวจันทค่ะอยู่ในตำแหน่งเทวีฤกษ์และยังเป็นอุจจาพิมุกเกาะอยู่ณวางลูกที่6มีดาวหาหรือดาวพระหัส,สป,ปดีเป็นเจ้าณวางและยังได้นวางปุเอกค่ะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวหนะคะดาวหก หรือดาวสุขอยู่ในตําแหน่งทาิโทแห่งเริกและยังเป็นมหาเกษตรเกาะอยู่ณวางลูกที่4มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านาวางและยังได้นาวางปุกเอกเช่นกันค่ะก็เป็นประจําทุกวันนะคะอาจารย์แอ้ก็จะคัดออกมาตามที่อาจารย์แอ้ชอบ4ดวงค่ะดวงแรกนะคะคือ2ค่ะ6ค่ะ3ดวงที่4นะคะคือ7ค่ะ สองหสามเดวงเดียวที่อาจารย์แอบชอบคือ3นะคะทุกท่านสามารถวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยค่ะอาจารย์ก็จะจับคู่2คู่3ไว้เป็นแนวทางไว้ให้ดูท่านใดที่ชอบ ใน6ตัวนี้นะคะสามารถนําไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลยเอาที่ท่านชอบนะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะก็ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอให้เฮงเงรับโชคค่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ